สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพามาดูกิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรมที่ทำแค่วันเดียวนะครับกิจกรรมเองเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วนะใครทำทันบ้างเอ่ยนะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่เราตามหาแมวกวักสีดำนะครับตามเมืองต่างๆนะมีทั้งหมด4เมืองนะครับ4เวลานะครับเดี๋ยวผมขึ้นฉาดให้ดูแล้วกันนะฮะเริ่มกันที่เมืองพอเทล่านะครับปรากฏตัวตอนเที่ยงคืนนะครับจนถึง 10 โมงเช้านะครับใครทำทันบ้างก็ไปลองทำกันดูนะครับตอนนี้ก็ผมอยู่ที่กิฟเฟนนะครับเวลาทำกิจกรรมก็คือ 10 โมงถึงบ่าย 3แล้วก็บ่าย 3ถึง2ทุ่มเนี่ยจะไปอยู่ที่โมล็อกนะฮะแล้วก็2ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ย จะไปอยู่ที่พายอนนะฮะ ก็กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากครับแค่เรามาคุยกับเจ้าแมวกวักที่เป็นสีดำๆเนาะ ตามเมืองต่างๆตามเวลาตามนี้เลยนะฮะ สำหรับใครที่ทำไม่ทัน quest แรกนะครับก็ไม่เป็นไรครับเรามาทำ เมืองที่2กันได้นะครับก็ให้คุยกับ เจ้าแมวกวักครับจะได้ส่วนของ Lucky Bag มานะครับ เปิดมานะครับก็จะได้ของรางวัลนะครับ มันจะได้เงินนะตั้งแต่ 80,000 นะครับผมจนถึง8ล้านนะครับสุ่มนะแล้วก็ Fey Coin เนี่ยตั้งแต่1ชิ้นยัน10ชิ้นนะถ้าใครโชคดีก็ได้จำนวนเยอะเพราะว่า Fey Coin เนี่ยมันหายากนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูสักหน่อยนึงแล้วกัน ก็เรามีโอกาสได้นะครับวันนี้คือ4ถุงนะเต็มๆถ้าเกิดใครทำทันแต่เที่ยงคืนนะ เปิดเลยแล้วกันนะครับ800,000นะครับเยอะอยู่นะครับ Fey Coin บ้าง1อันนะครับ โอเคก็เดี๋ยว ไปทำกันอีกทีนะครับก็ที่มอลล็อกเลยแล้วครับหลังบ่าย 3นะฮะ หลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับก็จะทำการปลดล็อกจิ๊กซอว์ด้วยนะครับอันที่6นะ นี่ได้รับ lucky bag เทพโชคลาภนะครับ เราก็กดรับไปแล้วก็เปิดกล่องรางวัลเอาแล้วครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ กิจกรรมครับง่ายๆของวันนี้นะถ้าทำทันก็ได้ครบ4นะ ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นกิจกรรมฉาบฉวยนะทำแค่วันเดียวนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบฝากกด like กด share นะฮะกด Subscribe ยมโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ